ขดลวดเหนี่ยวนำ 0.2 เฮนรี่ และตัวเก็บประจุ 10 ฟารัดต่ออนุกรมกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ ที่ให้ความต่างศักย์สูงสุด 100 โวลต์และความถี่เชิงมุม 1,000 เรเดียนต่อวินาที จงหากระแสโดยประมาณนะครับ กระแสโดยประมาณตัวนี้นะครับก็คือซิกมา I นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูข้อมูลนะครับ ความต่างศักย์สูงสุดนะครับก็คือ Vmax นะครับจะมีค่าเท่ากับ 100 โวลต์ตามที่โจทย์เขาให้มานะครับ และโอเมก้านะครับเท่ากับ 1,000 เรเดียนต่อวินาทีนะประมาณนี้นะครับ คราวนี้อุปกรณ์มี 2 ตัวก็คือตัวเก็บประจุนะครับ แล้วก็ตัวเหนี่ยวนำนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าสมการตั้งต้นนะครับซิกมา V ครับเท่ากับซิกมา I ครับคูณกับค่า Z ครับค่าอิมพีแดนซ์รวมของความต้านทานในวงจรกระแสสลับนะครับ คราวนี้ซิกมา V นะครับที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็คือ VRMS นั่นเองนะครับซิกมา V เท่ากับ VRMS นะครับก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้าโจทย์เขาพูดถึงตรงนี้นะครับซิกมา V ตรงนี้นะครับเขาจะพูดถึงค่าเฉลี่ยเป็นหลักนะครับ คราวนี้ VRMS นะครับมีค่าเท่ากับ Vmax นะครับหารด้วย square root 2มาแทนค่าเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น VRMS นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 100 ครับ เพราะว่า Vmax เขาให้มา 100 นะครับ หารด้วย square root 2นะครับ เพราะฉะนั้น sigma V ตรงนี้จึงมีค่าเท่ากับ 100 หารด้วย square root 2นะครับ ต่อมานะครับ จะเท่ากับ sigma I คูณกับค่า Z นะครับ ก็คือ impedance รวมนะครับ ในวงจรตรงนี้นะครับ เขียน phasor ได้ดังนี้นะครับ phasor diagram ก็คือว่า x L นะครับ จะขึ้นด้านบนนะครับ ส่วน XC ครับ ลงด้านล่างนะครับ เพราะค่า Z นะครับ ก็คือเอา XL ลบด้วย XC นะครับ XL ลบด้วย XC นะแทนค่าเข้ามานะครับ XL ก็คือ omega L นะครับ ลบด้วย 1 ส่วนด้วย omega C นะจะเท่ากับนะครับโอเมก้าตรงนี้นะครับเขาให้มา 1,000 นะครับ ค่า L ครับ คูณกับนี่ครับ 0.2 เฮนรี่นะครับ ลบด้วย 1 ครับ ส่วนด้วยโอเมก้าก็คือ 1,000 นะครับ แล้วคราวนี้ค่า C ครับ ความจุประจุนะครับ 10 ครับ คูณกับ 10 เข้าไปนะครับ เพราะนั้นจะได้เท่ากับค่า C นะครับ 1,000 คูณกับ 0.2 ก็คือ 200 นะครับ ลบด้วยตรงนี้นะครับ เราประมาณนะครับ ประมาณให้เป็น0ไปเลยนะครับ เพราะว่า1ส่วนหมื่นนะครับ มันมีค่าน้อยมากนะครับ เดี๋ยวกดเครื่องเลขให้ดูนะ จะได้เห็นภาพนะครับ ก็คือเอา1ตั้งหารด้วยหมื่นนะครับ นี่ครับ 0.0001 เห็นไหมครับ มันเป็นค่าที่น้อยมากนะครับ เอามาลบมันก็ทำให้ตัวเลขมันคิดยากไปเฉยๆนะครับ แล้วก็ประมาณนะครับ เขียนค่าประมาณแล้วกันนะ ประมาณ 200 โอห์มนะครับ คราวนี้ครับ ค่า Z ตรงนี้นะครับ เราได้แล้วนะครับ ว่าประมาณ 200 โอห์มนะ เพราะฉะนั้นเราเอาให้ละเอียดนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ไม่เอาเท่ากับแล้ว เอาค่าประมาณก็พอนะครับ ตัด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 ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น ซิกมา i นะครับ ก็จะประมาณนะครับ1ส่วนด้วย2 square root 2แอมแปร์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ